แล้วก็เปิดเพลง La Femme Resort
ไหนมองผีเสื้อสิ ผีเสื้อเต็มเลย ไม่สิ่งไม่มีอ่ะ
ไม่เห็นมีผีเสื้อเลย
ทำไมอ่ะ อ้าว
เดี๋ยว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 เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
พี่เฟิร์น เออคอมันหลุดเลยเห็นปะ
มันมันแบบผ่านสมองน้องพิการไงแล้วแบบออทิสติกก็
ซึ่งตอนแรกไม่ดูไม่รู้ตัว
ตอนแรกไม่รู้ตัวพอกลิ่นมาปุ๊บ
เออว่ะ หยิบขึ้นมาดูอ้าว
หยิบขึ้นมาดูยังไง
เออว่ะไม่
ทำไมอ่ะ
ใช่ปะส่งคุณพ่อปะ ฉันบอกให้แกกิน
เร็วๆ มันจะไปเข้าซีนไม่ทัน
เฮ้ยถ่าย story เหรอ
เออโอ้ยากยากถ้ายากไปอีก วันนี้ผมหมดแล้วนะฮะ ผมหมดแล้วนะฮะวันเนี้ย
โบโยเข้าไปแล้วนะ
ผมไปแล้วนะฮะ
ไปไหนอ่ะ
ผมไปพักผ่อนแล้วฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วฮะ
ไปซื้อ
และนี่คือผลของการกินทั้งห้าหกปอนด์นั้นก็คือเบา
เค้กน่ารักน่ารักพอเลย Happy birthday นะคะ
เธอ
มื้อกลางวันของของวันนี้ก็จะเป็น
นี่นะคะ
เป็นเค้กทั้งเจ็ดก้อน
เธอเกินเหตุ แล้วพี่เจนบอกยังไม่หมด ฉันงงแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ สรุปอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองครับ
อืม
เอาเลขสองออกก็ได้นะครับก็เลยสองขวบ
แต่ โอ้ยแต่ว่ายังไงคะ ประกวดชิงแชมป์หรือเปล่า ความคิดสร้างสรรค์ ประเทศไทยนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยให้กินอะไร อันนี้
เขาบอกว่านั่นน่ะกินได้กินได้นะพี่สิงห์กินได้นะสิงห์กัดไป
อ่ะ อันไหนดู กินได้ไหมอ่ะ อันเนี้ยงงแล้วอะ
ได้มากกินได้มากครับผม
งงแล้วอะ
ขอบคุณครับ
ไม่แต่เราเชื่อเขาว่างงไหมอะ
ไม่ก็
นี่ โอ้โห
ไอหาไม่ได้เลย
สุดยอด
ซึ่งโควิด
detail มาก
โควิด